อ่ะโยฮัลโหลกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน map Shinobi Life ทูอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู story quest นะครับ ในเมืองเอ่อ Nimbus นะครับ หรือคูวิลเลจนะครับเนาะ เป็นเมืองนี้เลย อ่ะ นี้นะครับ Nimbus Nimbus นะครับ อ่า สลับเอ่อในแต่ละ quest น่ะ มันจะมี story quest อยู่สามสามตัวนะครับ ส่วนเมืองนี้อ่ะคือมันจะหาง่ายหน่อยนะ ถ้าเทียบกับเมืองอื่นๆนะครับ ส่วนจุดเกิด story quest นะครับ ให้ทุกคนมาตรงหน้าเมืองเลยเนาะ นะผมพาไปหน้าเมืองก่อน มันจะดูยากหน่อยนะครับ ถ้า ถ้าทุกคนไม่เคยมา มันจะแบบซับซ้อนหน่อยนะ อ่า วิ่งมาตรงนี้เลย หาหน้าเมืองนะครับ หาตรงสะพานนะ quest มันจะอยู่ตรงหน้าสะพานเลยนะครับ อ่า อ่ะ นี่เลย ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นขั้นแรกนะครับ จะเป็น sto story quest อันแรกนะ อันนี้จะเป็นอันที่สองนะครับ อันที่สองจะมาอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นขั้นที่สองนะครับ คือต้องทำเป็นระดับไปนะครับ มันถึง มันถึงจะได้นะ เราจะทำข้ามขั้นตอนไปเลยไม่ได้นะครับ อ่ะ อันนี้เป็นอันที่สามนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูเลยนะครับ ผมบอกเลยว่า story quest เนี่ยมันคือจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากนะครับ เยอะมากๆอ่ะ ทำให้ดูเลยด้วยใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆตีไปเรื่อยๆนะ แต่ถ้ามีถ้ามีปาร์ตี้กับเพื่อนนะยิ่งง่ายนะครับ คือช่วยกันตีอะเนาะ ช่วยกันตียิ่งเสร็จเร็ว แต่ผม อ่า ผมทำคนเดียวอาจจะนานหน่อยเนาะ แต่ก็ก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกัน มันนี้ด้วยแหละ คือ story quest อ่ะ มันได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากเลยนะครับ มันได้เพิ่มเกือบสิบเวลเลยนะ เยอะมากๆอ่ะ ตัวนึงไปไหนวะ อ๋อ นี่ใช่ปะ ตีให้มันตายครบทุกตัวนะครับเนี่ย แล้วมันจะมีเรื่องราวอ่ะให้เราอ่านเนาะ แล้วก็ตามนะครับ ตามไปตี เนี่ย ตีให้หมดเลยนะครับ มันจะมีอยู่สามกองนะครับ กองหนึ่งกองสองอาจจะเป็นกองแบบ กองมอนธรรมดานะ กองเป็นแบบกองลูกน้องมันอะ ส่วนกองที่สามนะครับ กองสุดท้ายจะเป็นกองบอสเนาะ มันจะมีบอสเพิ่มเข้ามาด้วยตัวหนึ่ง อ่ะ ตัวนี้จะเป็นบอสเลยครับ กองสุดท้ายจะเป็นกองบอสละ ไปตีเลย เดี๋ยวเราปล่อยเขา <laughs> เขาไปดีกว่านะ เราไปยุ่งกับเขาดีกว่า อ่า นี่เลยนะครับ ตีไปเลยนะครับ ตีไปเรื่อยๆเลย แต่ผมให้ดูก่อน ตอนนี้เลเวล เอ่อ อันนี้ผมหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ จำไว้นะ หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ เดี๋ยวรอตีพวกนี้ตายมันจะเพิ่มแบบเกือบเกือบสิบเวลเลยนะครับ เยอะมากอะ จะมีคนมากวนนั่นแหละผมไม่ได้เอาเซตสู้มาด้วย น่าจะไหวอยู่มั้ง อ่ะ ตีไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็ตายเอง เลือดมันไม่เยอะนะครับ ถ้าบอสทั่วไปนั่นแหละ ประมาณสี่ห้าแสนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะนะ แต่ผมที่เอาที่ผมเอาเซตนี้มาคือผมจะพยายามฟาร์มเวลเลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะเวลตอนนี้ ใจเย็นๆนะค่อยๆตีไป ไม่ต้องรีบนะ แต่คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ คือผมพยายามจะมามาทำ quest ให้ดูเนาะ อ่ะ ช่างมันก่อนนะครับเนี่ยจะตายแล้วครับเนี่ย อ่า ตายแล้วนะครับ ตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ ดูเวลตรงนี้นะ เราดูเวลมันขึ้นครับ คือแบบขึ้นแบบเยอะมากอะ แป๊บเดียวนะครับ ยิ่งยิ่งถ้าเป็นช่วงคูณสอง อี เอ็กซ์ พี อะนะ โอ้ย อ่า เวลร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วนะครับ จากร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ ขึ้นมาร้อยห้าสิบเอ็ด <laughs> ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าเทียบกับ quest ทั่วไปนะ อย่าง quest บอสอะ quest บอสกองหนึ่งนะครับ กองหนึ่งเราจะได้แค่แบบ ไม่กี่เวลเองนะครับ ได้มาแบบ เกือบเกือบสิบเวลอะประมาณแปดเก้าเวลนะครับ เต็มที่ก็แปดเก้าเวลอะหกเจ็ดแปดเก้าประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับเอออันนี้อะได้เยอะมากเลยนะครับ เนาะ อ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ผมแค่จะมานำแบบ มาแนะนำนะครับ เอ่อ quest story นะ story quest นะครับนะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ใครชอบฝากกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไปละ